สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องแม่โป๊บพารวยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาให้ปุ๋ยทางใบกับพืชนะคะ กับมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นมันนา เนาะก็จะให้ทุกท่านได้ดูว่า มันเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ผู้จัดได้ให้ความรู้ว่าปุ๋ยทางใบควรให้ในช่วงเวลาไหนดีที่สุด แล้วก็ให้อย่างไรนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ วิธีการให้ปุ๋ยทางใบต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็ในนี้มันเป็นมันนาอายุเพิ่งจะได้ จะเข้าสู่ 5 เดือนนะคะ ปลูกเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ วันนี้วันที่ 29เอาวันที่ 30 นะคะ วันที่ 30 เมษายน 2564 นะคะ ทุกท่านจะเห็นในแปลงนี้จะมีส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์พวงเพชร แล้วก็จะมีมันที่มาปนอยู่ผสมอยู่นะคะก็จะมีทั้ง 81 แล้วก็ อะไรนะ 81 เกษตรศาสตร์ แล้วก็ 89 อาจจะให้ทุกท่านได้ดูความแตกต่างในมันแปลงเดียวกันก่อน อันนี้คือ 81 นะคะ ติดโรคใบด่าง อันนี้พวงเพชรนะคะ พวงเพชรจะมีความคงทนต่อโรคใบด่างมากนะคะ ไม่ค่อยเป็น 81 จะเป็นนะคะ 81 เป็น เนาะ เรามาให้อาหารทางใบกัน อาหารทางใบ เมื่อคลิปที่แล้วเราแนะนำว่าควรให้ช่วงเช้า ตอนนี้เวลา6โมงกว่าแล้วนะคะ6โมงกว่ายังเช้าอยู่แดดยังกำลังจะเริ่มทอแสง นะคะ ยังไม่แดดมากเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็ควรให้อาหารทางใบคือใต้ใบนะคะ เพราะว่าปากพืชนะคะจะอยู่ใต้ใบ เราจะฉีด ให้มันทั่วนะคะ นี่81 81นะคะ81จะเป็นโรค แต่ก็ถือว่าทนกว่า 89 เนาะ นะคะ อันนี้พวงเพชร คือพื้นที่ทางนี้มันเกิดการระบาดของโรคนะคะ โรคติดเชื้อ <laughs> โรคติดเชื้อซึ่งเกิดจากโรคใบหงิกใบงอใบด่างเนี่ยจากแมลงหวี่ขาวเนี่ย81เป็นโรค อันนี้ นี่ต้นนี้พวงเพชร ฉีดมาหลายต้นนะคะ เพิ่งมาเจอว่าพวงเพชรติดโรคนี่ต้นหนึ่ง นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ติด นะคะทนนะคะ สำหรับ โรค ใบด่าง โน่ หลายต้นเลยนะคะ ที่ติดโรค ของ81อันนี้เกษตรศาสตร์ก็ติด นะคะเกษตรศาสตร์ก็ติดไม่เป็นไรเพราะเราปลูกในระยะสั้นนะคะ6 เดือนเราต้องขุดแล้วเพราะจะต้องรีบทำนาต่อ นะอันนี้พวงเพชรนะคะพวงเพชร81พื้นที่บุรีรัมย์นะคะผู้จัดอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของโรค ใบด่าง ซึ่งเกิดจากแมลงหวี่ขาวเป็นพาหะนำเชื้อโรค นะคะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มียาทางวิชาการเนาะยังไม่มียารักษานะคะถ้าป้องกันได้ก็คือป้องกันแมลง นะคะ การให้ปุ๋ยทางใบอันนี้81ไม่ติดนะคะแปลงตัวนี้ไม่ติดต้นนี้ไม่ติด การให้ปุ๋ยทางใบควรให้เวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงเช้านะคะช่วงเย็นก็ให้ได้แต่คุณภาพ ควรเป็นช่วงที่พืชไม่ได้สังเคราะห์แสงและไม่ได้สังเคราะห์อาหารแล้วนะคะ เป็นพืชที่พักผ่อนเอาพูดภาษาคนเราเนี่ยง่ายๆก็คือพืชพักผ่อนแล้วนะคะช่วงที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงเช้าที่แดดไม่จัด นะคะ แล้วก็ถ้าแดดจัดปุ๊บ พืชก็จะปิดปากใบแล้วนะคะแล้วก็เตรียมตัวในการสังเคราะห์อาหารเนาะ แล้วก็ ควรพยายามฉีดใต้ใบนะคะเพราะปากใบของพืชจะอยู่ใต้ใบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากนะคะ ทุกท่านได้กดติดตามช่องแม่โป๊บพารวยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือน มาดูกันในวันขุดนะคะกะว่าสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อให้ได้6 เดือนเต็มนะคะจะทำการขุดมันแปลงนี้ นะแล้วก็จะได้ทำคลิปวิดีโอให้กับทุกท่านได้ดูว่าเป็นอย่างไร ในการให้ปุ๋ยทางใบ กะว่าจะให้อีกสักครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้จะมีเวลาไหมนะคะบางทีก็อาจจะเป็นครั้งเดียวสำหรับปุ๋ยทางใบของมันนานะคะ แล้วก็ปุ๋ยรองพื้น1 ครั้ง ก่อนปลูกแต่ให้ในปริมาณที่น้อยไม่ได้ให้เยอะเพราะว่า มัน เราปลูก ในอายุสั้นนะคะไม่อยากลงทุนมากแต่ก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ก็คือการประหยัดต้นทุนนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็จะให้ปุ๋ยทางใบต่อเพราะกลัวมันจะสายก่อนนี้เดี๋ยวแดดจะออกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่โป๊พารวยเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้กดติดตามนะคะสำหรับเช้าวันนี้ก็สวัสดีค่ะ